จะไฟกับผมเหรอฮะ จะไฟกับกูเหรอ จะไฟกับกูเหรอ ไก่ก็ไก่ลูกซองกูชนะไงวะ นี่ไง นี่ไง เฮดช็อต
Love you if you're unattractive.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ใน PB Server ไทยแล้วนะครับผมมาตามคำขอเนาะ จริงๆก็ ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำเซิร์ฟไทยหรอกก็ทำแต่ตอนนั้นมันโปรมันเยอะจริงๆแล้วผมก็หนีมานานนานมากครับผม คือแบบว่ากลับมาทีไรกูก็เจอแต่โปรเงี้ยแต่คลิปนี้ก็หวังว่าไม่เจอนะครับผมเพราะว่าเราจะมาเล่นในโหมด ranking นั่นเองนะครับผมในโหมด rank นั่นเองนะผมเราจะมาเล่นในโหมด ที่แบบว่า อันนี้น่าจะเป็นโหมดที่จริงจังเพราะรู้สึกว่าซีซั่น1เนี่ยจะไม่มีการแบนอาวุธต่างๆอย่างเช่น ลูกซองซอมบี้ Barrett พก bomb นะครับผมไรเฟิลจู่โจมคงไม่ต้องไปดูมันหรอกเพราะว่ามันก็หลักๆอยู่แล้วไม่น่าจะโดนแบนอะไรนะ ไรเฟิลซุ่มยิงโอเคเราก็เห็นได้เลยว่า Barrett เนี่ยถือไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าถือ Barrett แล้วมันจะเป็นเหมือนเซิร์ฟพวกเซิร์ฟแบบยังไงเซิร์ฟเถื่อนหรือเปล่าที่แบบว่า ถือแล้วแบบมันจะถือเป็นปืนกลอย่างเงี้ยถือซองถืออาวุธที่โดนแบนเนี่ยมันจะถือเป็นปืนกลโอเคซองซอมบี้โอ้1,200วันของกูก็ยังโดนแบนนะครับผม รู้สึกว่าน่าจะโดนแบนหมดนะครับเรียบร้อยธนูของผมก็บินนะผมเราไม่สามารถเกลียนได้เลยนะครับ <laughs> อดเกลียนเลยเฮียผมเชมอก็โดนแบนนะครับผม ถือว่า GM เขาก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมโอเคกล่องฮิวก็โดนแบนนะครับผมสโมกพัดก็โดนแบน WP แล้วคือมันฮิวเรื่อยไม่ได้ใช่ไหมแล้วเอ้าแล้วทำไมอันนี้ไม่แบนวะกูว่า GM เขาลืมแล้ววะ GM ลืมใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองเปิดเลยดีกว่านะครับโอเคนะเปิดแม่มเลยเป็นไรล่ะเปิดไปเลย เปิดไปเลยครับเดี๋ยวเราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันโดนแบนหรือเปล่าแล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะผมจะมาสับสดเล่นก่อนนะผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมอาจจะเล่น macro จะได้ไม่น่าเบื่อนะเพราะว่าผมถนัดลูกซองผมไม่ได้ถนัดแบบพวกปืนกลแล้วก็ sniper ผมจะเล่นอาวุธที่ถนัดเท่านั้นนะผมจะเล่นได้ดีที่สุดนะเพราะว่าผมก็ไก่นะ PB เนี่ยตอนนี้ผมไก่มากเลยถึงยศมันจะ5ดาวก็เถอะถึงจะเคยมี3ดาวแล้วก็ขายไปแล้วก็เถอะนะโอเคนะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะผมเพื่อเป็นกำลังใจนะอยากให้แบบว่า เห็นแบบคนดูเยอะผมก็เป็นกำลังใจมันแค่นี้ก็เป็นกำลังใจนะครับแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วผมก็ มีกำลังใจที่จะทำต่อแล้วนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่านะครับ ผมจะพยายามเล่นดีที่สุด เพราะว่า ผมอัดไปแล้วแล้วเสียงผมปรับไว้ดังมากเลยแบบยังไงเสียงภายนอกแบบ มันรบกวนนะผมก็เลยกลายเป็นว่า ต้องมาอัดใหม่ สับสนนะครับผมส่วนไอเทมนี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันใช้ได้วะ มันไม่แบนนะมันขึ้นไม่แบนนะเว้ยเนาะ ท่านผู้ชมก็คิดมันผมไหม มาเดี๋ยวเล่นได้ดีที่สุด สับสนนะครับผม เห็นได้ว่าผมจะสับเบ้า เอาเว้ยทีมงานคุณภาพว่ะ อะไรเพื่อนมึงเอาซองมาจะยิงกูเลยเหรอ เอาดิเอาดิ เอาเว้ยเอาเว้ยกูโอ้โหแม่งคนนี้พิมพ์ไวป่ะโอเคเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเอง เฮ้ยกูเองดีกว่ามาเฮ้ยกูโอเคครับเขากันให้ โอเคไหนกันให้เรานะ
Bomb defused.
ดีนะมีกู้ไว บาขอ <laughs> มีขอไม่ตาย <laughs> เฮ้ยอ๋อมันไม่มี Barrett นะครับตรงนี้มันจะไม่มี Barrett มาให้เลยแล้วถ้ากูสื่อข้างนอกมาแล้วมันจะเข้ามามันจะเป็นยังไงวะ น่าลองนะ เออว่ะ เดี๋ยวถ้าผมจบนี่หรือถ้าผมตายก่อนก็เดี๋ยวลองดีกว่า อุ้ยโอ้โหนี่ไงลูกซองอัดเข้าให้เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวลองดู ถ้าผมถือ Barrett เข้ามามันจะเป็นไงเดี๋ยวลองดูเลยลองดู ผมข้องใจไงแบบอ่ะถือ Barrett เข้ามาแล้ว ดูดิมันจะ ให้ปืนอะไรกับผม ไม่เอา K2 ไม่กูนี่หว่า
Mission failed.
แม่ง ดีแล้วที่เอา ยังไงดีนะที่กดปืนกดตัวทีมา หลังเอเมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งไง ไม่กล้าไปเลยตอนนั้น ไม่โดนเหรอวะ โอเคทำทีมงานทำสวยมาก เฮ้ย งงอะดิว่ายิงจากทางไหนวะอุ้ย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  จะไฟกับผมเหรอฮะ จะไฟกับกูเหรอ จะไฟกับกูเหรอ ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน โอ้โหเหี้ยแม่งวางอีกที่หนึ่งเลยโอ้มึงชนะไอ้เหี้ย หน้ากากก็เด้งแล้วอ่ะ ไกลก็ไกลลูกซองกูชนะไงวะ นี่ไงนี่ไง headshot นะครับผม ดีจริงๆเลยที่เรานี่ ได้ยิงเขา
Bomb defused.
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนไอตอนที่ผมไปอัดมานะคือแบบว่าผม เจอหนักกว่านี้มามากครับผมเป็นสายที่แบบว่าแคนปืนกล นะยิงโหดมากเลย จริง อันนี้ยังถือว่าเบาอันนี้จริงๆผมไม่ได้ว่าฝั่งตรงข้ามไม่เก่งนะฝั่งตรงข้ามเก่งเห็น มีคนเล่นลูกซองด้วยคนนี้มีแววที่แบบนะมีแววที่จะเป็นสายซองที่โหดสัตว์ได้ ไงเพื่อนเล่นซองต้องค่อยๆยิงบรรจงนะครับผมต้องค่อยๆบรรจงยิง <laughs> อะไรของกูวะเนี่ยต้องค่อยบรรจงยิงนะผมแบบว่าค่อยๆยิงอ่ะแบบไม่ต้องรีบแบบเน้นจังหวะเร็ว แต่ยิงไม่โดน ไม่ค่อยดีเลยแต่ถ้าแบบ ถ้าช้าแต่ชัวร์ผมว่าแบบเนี้ยผมเลือกช้าแต่ชัวร์ยังจะดีกว่า มาลองเนี้ยแหละลูกซองกูก็กลัวเหมือนกัน <laughs> เขาเป็นซองเราก็กลัวเหมือนกันครับ เฮ้ยตรงนู้นมีปะ เอ้า ไอ้ กำตามทันนี่ <laughs> แต่เมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก เมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกผมดูก็รู้แล้วล่ะว่าแบบยังไงผมโผล่ออกมาพอดีเขาก็จะยิงเคลียร์ถังให้ ส่วนเราก็ อุ้ยไอสัตว์เกือบกูเดทละเกือบเดทละ ขอยาฮิวหน่อยพี่เอ้ยรู้ได้ไงว่าเอายาฮิวมา แสดงว่าแอบมองผมแน่เลยคนเนี้ย ตรงนี้ไม่มีนะกูเข็ดตรงนี้มากเลยเฮ้ยโอ้ยเฮียตกใจโอเคเพื่อน ได้เลย เรียบร้อย1 เม็ดอ๋อเหลือตัวเดียวนี่หว่าก็ว่ามันเงียบจังวะ <laughs> ก็ว่าดิมันฝั่งแดงมันเงียบแปลกๆ ที่ผายแล้ว โอ้โหเพื่อนเพื่อนไปได้ผมก็ต้องไปได้ครับโอเคเพื่อนเราทำดีมากโอ้โหตานี้มา โคตรมาบอกเลย ระวังลูกซองด้วยเพื่อน ระวังซองด้วยระวังซองด้วย อยู่ไหนวะ อ้าว เฮ้ยตานี้เอากูมาทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยถามจริง ไปทางนี้ดีกว่า นี่ ตัวละครมันแปลกๆนะผมว่าผมเล่นไวเปอร์เลสนั่นแหละ เนี่ยดูแขนตัวละครดิ ฮะ แม่งใส่เสื้อแปลกๆว่าเกมบั๊กแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวเหี้ยเดี๋ยวใครวะไอสัตว์จะหลอยกูจะเหล่ากู แม่งเมื่อกี้จะยิงซองจะหลอยซองเขาก็หลอยไม่ได้ มาแล้วตอนไหนมาแล้ว1 เม็ด มาดิมาดิลูกซองมาดิมาดิมาดิ มาเบิดไปดักไปโอ้โห แม่งไม่ลงมาวะลงมาดิ โดนมาโดนมา นั่นแหละให้ผมได้คิวให้ผมได้คิว ได้ยินเสียงหน้าเพื่อน โอ้แม่งทำไมเพื่อนปาระเบิดโดนวะทำไมผมปาไม่โดนวะ สื่อได้ถึงความไม่แม่นของกู
Double kill. Triple kill.
ดังเพี้ยดังเพี้ย โดนยิงโดนดังเพี้ย แรงมากรู้สึกเหมือนลูกซองมั่งแรงสัสๆ ทำไรเพื่อน ทำไรเพื่อนทำไรเพื่อน ไม่มองหลังกันเลยพวกนี้ เหลือตัวเดียวอ่ะตอนนี้มันอยู่ไหนวะ ตัวเดียวชื่อตัวนี้น่าจะชื่อ อะไรวะ เพชรเนี่ย
Bomb has been planted.
ไม่ตายด้วยแต่มันยิงกูตาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนผมเก็บได้หมดแหละโถเฮ้ยเพื่อนไม่เอานะ เหลา เฮ้ยไม่เหลาแล้วโอ้เสียดาย
Blue team win.
โถเอ้ยทำไมไม่เหลา อยู่หลังขนาดนะเป็นผมนี่ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บเลยนะ <laughs> เอา อะไรมาเนี่ยหลุดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวดี อย่าเพิ่งหลุดดีโอเคไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปเรานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับผมและจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นในโหมดจัดระดับนอกรอบเนาะเพื่อจะได้ไปเก็บแรงนะครับผมจะได้ไปเก็บแรงแบบจะได้ มีแรงสูงแล้วคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะได้มามันกันต่อใน การไต่แรงครั้งนี้นะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปไต่แรงแล้วถ้าเกิดว่าใครเจอนี่บอกได้คำเดียวนะครับผมไม่ได้อัดคลิปนะครับผมถ้าเกิดว่าผมลงคลิปแล้วไม่ได้อัดใครก็ขออภัยด้วยกันนะเพราะว่าผมจะไปไต่แรงกูจะมาเก็บแรงจะได้แบบ มีแรงสูงๆโอเคครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับ